Home Pro ขอเอาใจขาช็อปผู้รักการตกแต่งบ้านตัวจริง กับมหกรรมสินค้าที่ขนมาลดราคาสุดพิเศษ กับงาน Home Electric Save More Fresh More โดยงานในครั้งนี้ Home Pro ได้ยกขบวนเครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดไฟจากหลากหลายแบรนด์ดัง ที่ขนมาร่วมดับร้อน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น พัดลม ที่มีมาให้เลือกอย่างจุใจ และนอกจากนี้ภายในงานยังมีผลิตภัณฑ์เครื่องครัวเล็กหลากหลายดีไซน์ มาให้เลือกช็อปกันอีกด้วย ซึ่งงานนี้นอกจากจะยกขบวนเครื่องใช้ไฟฟ้ามาให้เลือกกันอย่างจุใจในราคาสุดคุ้มแล้ว ภายในงานก็ยังมีการจัดโปรโมชั่นพร้อมส่วนลดอีกมากมาย ไว้เอาใจขาช็อปกันอีกด้วย สำหรับผู้ที่สนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาสุดคุ้ม ก็สามารถเลือกช็อปได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 1 พฤษภาคม ที่ชั้น 1 หน้า Home Pro เมกาบางนา